เห็นไหม
จ้างผมมาถึงนู่น
เห็นนะ
ปื๊ด
ฮะ
เห็นไปเลยกัน
เห็นแล้ว
รถเช่นหน่อยดินี่
เลยเยอะ
มันถ่ายรูปเป็นไฟแล้วตอนเนี้ย
ไม่ได้จมเลยอ่ะ
เขียวเขียวคันเดียวรู้เรื่องแล้วพี่หลี
ไม่เป็นอย่าง
นอนแดก
มากไหมมากไหม
ไม่ได้ไปเบิ่งเลยดิ มาปุ๊บ
มึงมากี่คู่หมดเลย สื่อจบๆคือบอกพีดนะเตือนว่าขี่อย่างเดียว
แม่งนอนเอาหน้าเชิดขึ้นเลยโคตรเท่เลย มันไม่นอนหมอบดิ นอนเอาเอว
เอาเหล็กเหลี่ยมมาฮะ
เบอร์กี่ประมาณ30,000กว่าแต่ว่าเอาอะไรแจ้งมา มีเสืออยู่บ้านนี่
ช่วงนี้พักการแต่งรถกันไม่เหมือนหรอ
380นั่นแหละ
อะไร
38
รวมส่ง
พร้อมส่งเดือนสุดในโลก
อะไรวะพี่
สติ๊กเกอร์
อ๋อเบิกไม่
ซี
แน่นอนเบิกไม่
ผู้ใดแก่
FC บ้าที่ FB
ผู้ใดแก่มัน
เดียว
มาแล้ว
ลอยมันมีรอยสองอัน
หมอทลอยนี่มัน
นั่นบ่
หนักด้วยนี่
รถเจาะ
อันนี้ลอยเลยอยู่
เจาะใช้สมองอันถากกับอันค่อยครับผม
เอาเร็วขายเร็ว
ไม่ครับเตอร์
ตัวนี้มันแหว่งครับ
ครับเขาปาดออก
ครับ
เอาแหวนห้อยนะ
ใช่เอาน็อตห้องไว้ข้างล่าง
โอ้ฝนไหม้เราก็ได้ไปแล้ว
คือ
เดี๋ยวมันหนา เอา
เอาผม ดูเขาหน่อย
ได้แล้วพี่ เดี๋ยวพี่ โอ้ นิดเดียว
หลุ่นปากเขาคุยเขาทีนี้เลย
เดี๋ยว
เข้าใจว่าเป็นอย่างก็ต่อตัวรางมาใส่ตัวบนก่อนตัวราง
เออ เออ ต่อตัวล่างออกก่อนใส่ตัวบนก่อนดีกว่าผมว่า
แหวนตกกันเด้องั้นคือโซ่
ไม่สวยอ่ะไม่โซ่
ทั้งโซ่ทั้งโซ่เออแจ๋ว
ใส่อะไร
แล้วมันกดลงมึงอ่ะ เจ็บขิงอะหักเด้อนี่เด้อ
ใส่ยากหน่อยนะ
อะไรพี่เอาน็อตอัดเข้ามา
เพราะว่ามันต้องลองแหวนนะครับ
อัดแหวนเข้ามาเลย
บ่หมูย่างแน่หมูไหม
หมูบ่เดี๋ยวมา
หมูนี่ไหม
ห้องเย็นได้
เอาแหวนลงมา
คอยเอาออกก็เหรอเออสวยตรงละ
เข้ามา เข้ามาเลย
สวยสวยดันน็อตเข้ามาเลย
ไม่ตรง
เข้ามาเข้ามา โอ้มึง
มาตรงมาตรงมาตรง
ดึงออกมาข้างนอกนะพี่
เออ
เออ
นี่นะมันต้องแหวนใหม่
มันต้องแหวนบางอยู่
ตัวเงาอะไรคือยังเขาเลย
มันมีระยะนะครับ ต้องใช้แหวนอีกตัวหนึ่ง
เงามากคือมัน
ได้ปะ
ได้ ได้
น้ำมันนะเพื่อน แต่แน่นนะเข้าใจไหม
เออมันก็ประมาณนี้แหละ
ต้องตอกอ่ะ
เดี๋ยวนะงั้นก็รูดน็อตออกไปก่อนรูดน็อตตัวนี้ออก
ก็อันนี้เขี่ยเข้าก็ได้
ค่อยต่อเข้าไป เอา
เอา
ใครกระทะไหนบ้างเอ้ย
มีไฟไปไอ้ ไฟไปดิ
เอายัง
โอ้
เออ
ไม่ต้องสอนน็อตเยอะ
พอพ่นนะพอพ่นเขาต้อง เอาสูตร
ออกแล้วออก
เอาได้อีกครับอีก
จะปล่อยโชคลง
นิ่งนิ่งนิ่ง
พอแล้วมันไหลแล้วพอแล้วมันไหลแล้วอย่าดันเข้ามาไหมล่ะ
เอาให้มันล็อกแหวนตัวนั้นไปตัวหนึ่งไง
ใช่ใช่มันเลยแหวนไปใช่ใช่
อีกหน่อยนึงยังว่ายังอมตีเข้าไปอีกตีไปอีกหน่อยนึงตีไปอีกหน่อยนึง อีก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 ตีไปอีกยังมันยังติดอยู่ เออเอาลงเลยเอาลงเลย
โอ้ชอบ วัยรุ่นทำรถ
ไขควงงัดลงไป
เบาไปเบาไป
งัดลงเลย
เอาไขควงมาอีกตัว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไขควงมาอีกตัว
เอางัดเข้ารูนะ
โอ้
ได้แล้วนะไปเข้ามา
เดี๋ยวเข้ามาทีนี้
เออ
โอเคครับ
เรียบร้อยหัวเข้าบาดเบิด
ต้องช่วยกันจริงๆนะ
ตัวล่างก็ได้ขันตัว
คนหนึ่งทำคนหนึ่งยกล้อคนหนึ่งเล็ง
เอาแล้วตัวนี้ไปไหนล่ะ
โอเค ยึดเลยทีนี้
เอาแหวนลองอีกแหวนอยู่ในแหวนอีกชั้นนึง
ไม่ใส่เขาไม่ใส่
บ่ใส่ก็เท่กว่าบ่ใส่มันเท่กว่าเยอะ
หนัก
ก็มันหนักเนี่ยโอ้ยทำไมเนี่ย
ไข่นี่กับกันน็อตไข่นี่
บอกว่ามีหน้าแปลนอยู่เพื่อนมันไม่ใครหรอก มีหน้าเป็นแหวนอยู่
แย่ผมดำนั่นเด่นตี
เจอไหน
โอ้ สวยล่างด้วยล่างด้วยครับล่างล่าง
บินได้เลยทีนี้
เหมือนขี่เมฆครับ นุ่ม
ใส่โอลินแล้วบินได้เลย
อ๋อคิวเขียนหน่อยใสแห้งเหรอ คิวโคตรใสอ่ะ
โอเค
อยู่ไหมพี่ อยู่ไหม
ไม่อยู่ก่อนไปแล้ว
มาอยู่กับน็อตรุดเท่านั้นแหละ
ๆสวยครับ เดี๋ยวรอยึดกระบอกแก๊ส
ไม่เจาะรูเยอะ
มันต้องยึดข้างบน
นี่ขานี่
แล้ว
นั่งไหมเนี่ย
ด้านนี้ก็มีสายไฟด้านไหน ด้านแม่งก็มี
ไอ้สายไฟปะ
เอามาดูเซอร์อีกคันครับ วางถาดแบตแล้ว
ร้านมีสายไฟปะ
เอาอยู่เลยนะ
วงเวียนนี่แหละวงเวียนนี่เวียนไม่วงเวียนอะไร
ไอ้สุดยอด
ยาอยู่ไปได้
สวยครับ
มันเข่าบนตัวแม่มันนี่ โอ้ยหลุยไปแล้วเอาออก
นอนอยู่ไหน
รุ่นนี้เขาเอิ้นว่าปีกหีปีนออกไปแล้ว ซุปบ่เขา
เสียลูกกู
เสียสื่อสาร
เอามาใส่ฝาอะไรอ่ะ
ไปดูจาน ออกกันดูจาน ปล่อยบอกปล่อยมึงก็บ่บอกกูเอาออก แล้วกูฝาดด้วยกุญแจตัวที่เลย
ใส่วะ เดียวเลยตรงนี้ไง
กาววะหนังกาว
เอียงนะพี่มันเอียงก็ได้แต่ผมตรงนะ เอียงบ่ได้เนี่ย
เอาสายไฟเบิ่งมาเดี๋ยวทำไม
นี่เขาก็วางส่วนเลย
ตัวนี้เป็นชุดไฟแดดเลยเนาะ เนาะ
ชุดไฟอีเจ็ด
น้ำใส่นะ
ชุดไฟอีชุดไฟอีดิ
เนี่ย E7 คือ E7 ด้วยครับ
ชุดไฟอีสำหรับใส่คาวาเลย
ใช่ครับ
ปกติเห็นแต่แปลงชุดไฟแดดใส่อีไหม
มีสองปาก
ชุดไฟ E7 ครับ นี่ครับ เซตสายไฟชุดไฟเนี่ย
ชุดอีใส่เด็ด
แล้วได้ใครอีกเนี่ย
เป็นชุดแดดใส่อีอ่ะ
ไม่เดียวเดียว
ไฟอ่ะ
นี่เอาซื้อบ้านมาเปลี่ยนเหรอเอามันก็ซื้อไม่เอา
พันเฉยลง
ไปน้ำนะยังหนอกที่เป็น
เสียปัก มึงไปเห็นงานในมือแล้วออกตัวเชื่อโลก
เซตสายไฟนะครับเขาบอกตำแหน่งหมดเลยนะ ว่าตัวไหนไปไหนนะ สำหรับรถคาวาโดยเฉพาะนะครับ
ต้องใจพอ
เอาเลย ใช่นี่บ่อย
ไอ้ตัวต้นตัวนี้
มีนอนอีก
อะไรครับก็
เฮ้ยเอาต้องเอาเดี๋ยวเอานี้ไปใส่เดี๋ยว
ใส่กาวนะครับ ตัวชาร์จ
อันนี้โชคไว้นี่
โชคหน่อยมันหวาน
แบตใหม่ แบตแห้งด้วยนะ เจลแบตเตอรี่แห้ง
ใส่วิบาก
เพราะว่าอันนี้สายมันยาวกว่าไง สายมันยาวกว่าเดี๋ยว